สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมบ๊อบ วรากฤชนะครับ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ มี อะไรจริงๆอยากทำเป็น reaction วิดีโอเพราะว่าเกิดมายังไม่เคยทำแล้วก็คลิปที่อยากจะทำในตอนแรกเนี่ยเป็นคลิปของ channel Max Out Style ที่มาพูดถึงว่าในปี 2021 เนี่ยคนเราควรแต่งตัวยังไงแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาหนักมาก ซึ่งเอาจริงๆเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาโพสต์มาสักพักแล้ว แต่อยู่ดีๆ เหมือนมันมีคนในแวดวง streetwear แชร์ แล้วก็เหมือนเริ่มด่าว่ามึงเป็นใครทำไมสะเอะมาสอนคนอื่น แล้วก็จนกลายเป็นไวรัลขึ้นมานะก็จริงๆก็อยากทำ reaction กับวิดีโอนั้น แต่ว่าเขาลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาขอโทษ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในแต่ละหัวข้อเท่าที่เราจำได้ดีกว่าว่า เอ้ยเขาพูดถึงอย่างเงี้ย ส่วนตัวบ๊อบบี้ที่เป็นคนทำช่องhow to style แต่งตัวอย่างเงี้ยเหมือนกันจะรู้สึกยังไงบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วกดเข้าไปดูได้เลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบช่องนั้นก็หันมา subscribe ช่องนี้ก็ได้นะครับ ช่องนู้นมีตั้ง 300,000นะครับ ตอนนี้ของเรา
4,000แล้วพี่
4,000แล้วเหรอ สุดยอดนะครับ ก็มาช่วย sub ให้ได้ครบแสนเร็วๆนะครับ จะ happy มาก ประเด็นแรกเลยเท่าที่ เขาพูดถึงที่จำได้เนี่ยก็จะมีเรื่องหนึ่งในเรื่องของห้ามใส่ competitive brand นะครับอย่างเช่น Nike Adidas เขาบอกว่าถ้าใส่กางเกง Nike ห้ามใส่รองเท้า Adidas อะไรพวกนี้ อันนี้เนี่ยก็คือส่วนตัวเราเห็นด้วยกับข้อนี้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่แต่งแบบนั้น คือถามว่ามันมีกฎเกณฑ์ตายตัวไหมว่าไอ้คนที่แต่งตัวเป็นเขาจะไม่ใส่ทั้งชุด Nike แล้วมาใส่รองเท้า Adidas อะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกคือสุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคน แต่สำหรับตัวเองเนี่ยคือด้วยความที่ว่าเราเคยทำแบรนด์ไนกี้ประเทศไทยมาก่อน แล้วก็คือเราไม่ได้ใส่รองเท้าหรือเสื้อผ้ายี่ห้อที่เป็นคู่แข่งของ Nike อยู่แล้ว อย่างตอนนั้น Converse ก็ยังพอทำเนาได้แต่ว่าถ้าเป็น New Balance Adidas หรือแบรนด์ที่เป็น streetwear แบรนด์อื่นเนี่ยคือเราไม่ใส่เลยนะคือด้วยความที่ว่าเราทำ Nike เราก็ต้องใส่ Nike แล้วมันก็เลยอาจจะติดมาเป็นนิสัยตรงที่ว่า เรามี Nike ทั้งชุดอะเราก็ใส่ Nike ทั้งชุด ต่อให้ออกมาเปิดร้านของตัวเองใส่เสื้อ Adidas เราก็จะไม่ใส่ Nike เพราะส่วนตัวเรารู้สึกแปลกๆนะแต่ว่าในเหตุผลที่ไอ้ channel นั้นเขาบอกเนี่ยส่วนตัวเรามองว่ามันอาจจะตื้นไปนิดนึงนะ ตรงที่เรารู้สึกว่าถามว่ามันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้ แต่สำหรับเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพราะมันเป็น competitor brand มันแค่ดูไม่สุดอะสำหรับเราเหมือนถ้าเกิดเราใส่แบบ Jordan Off White เราก็คงไม่ใส่กางเกง Adidas หรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นที่ความรู้สึกส่วนตัวคือถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดแต่อย่างที่บอกนั่นแหละมันก็เรื่องของแต่ละคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ใส่ดีกว่าไม่ใช่บอกว่าเอ้ย ทำไมคนอื่นถึงไม่ควรใส่อะไรอย่างนี้นะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เห็นด้วย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องรองเท้าแตะที่จำได้ เขาบอกว่าทำไมถึงต้องใส่รองเท้าแตะกัน ทำไมคนถึงใส่กัน ซึ่งเอาจริงๆนะไอ้ข้อนี้เนี่ยส่วนตัวเราคิดว่าเราเข้าใจเจตนาที่ channel นั้นเขาจะบอก แต่วิธีที่แม่งสื่อสารคือไม่รู้ว่าต้องการอยากทำให้เป็นดราม่าด้วยหรือเปล่า คือเท่าที่ดูนะคือความรู้สึกว่าแอบอยากให้เป็นดราม่านิดๆเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นไวรัลที่จะได้เป็นกระแสแล้วมันจะได้มียอดไลค์ยอด subscribe เพิ่มเพราะเท่าที่ดูวิธีเนี่ยคือเหมือนในการโพสต์ รูป cover ของ YouTube เนี่ยค่อนข้างมีความ สุ่มเสี่ยง คือเหมือนเป็นพวกอารมณ์หัวข้อ clickbait นะครับ ซึ่งเอาจริงมันเป็นเทคนิคที่ทุกคนใช้ ในช่องเราบางทีก็ใช้เหมือนเขียนหัวข้อให้มันดูน่าสนใจพาดหัวข่าวให้มันดูเวอร์ไว้ก่อน คนจะได้กดเข้ามา มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคิดว่าแม่งดันทำแล้วแม่งมีประสิทธิภาพมากเกินไป จนกลายเป็นผลลบ เขาอาจจะไม่ได้คิดจริงๆอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเหมือนพูดโอเวอร์คือโอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์จนแบบคนแม่งหมั่นไส้ ก็เลยจากไวรัลกลายเป็นคนทั่วประเทศแม่งเกลียดนะ ซึ่งแน่นอนว่ารองเท้าแตะเนี่ยคนเราใส่ได้ แล้วประเทศไทยคือแม่งเป็นประเทศที่ชอบรองเท้าแตะมากๆทำรองเท้าแตะออกมาทีไรแม่งขายหมดทุกที เพราะว่าอะไรเพราะบ้านเราร้อนชื้น แล้วก็บ้านเราใส่แบบไม่ได้เคร่งเรื่องวัฒนธรรมหรือธรรมเนียมหรืออะไรขนาดนั้นน่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการจะบอกน่าจะเป็นในเรื่องของว่าบางทีรองเท้าแตะมันดูไม่สุภาพในหลาย ๆ โอกาสหรือเปล่านะอันนี้คือก็พยายามมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน อย่างถ้าสมมติจะเป็นงานแต่งงานหรือบางทีเราไป งานเปิดตัวอะไรสักอย่าง คือบางทีต่อให้มันเป็นรองเท้าแตะคู่ละ10,000เป็นซุยโคเป็นยีซี่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นของบาเลนของแบบ high fashion ทั้งหลาย บางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าว่าเอ้ยรองเท้าแตะเราแพงเราจะใส่ไปไหนก็ได้นะสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับกาลเทศะอยู่ดีนะเหมือนเพราะคนไทยมันก็มีตรงนี้เยอะมีเรื่องการไหว้มีอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะยังถืออยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เขาบอกก็คือบางทีคือคนเราแบบบางคนไม่ได้รักษาความสะอาดใส่รองเท้าแตะไปนู่นไปนี่แล้วแบบเห็นว่าเล็บเท้าเราสกปรกมันก็อีจริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบมันอีขนาดที่ว่าเห็นคนใส่รองเท้าแตะแล้วอยากจะเอาจอแดนไปถีบหน้ามึงคืออันนี้แม่งก็ปัญญาอ่อนอันนี้ก็สมควรคิดว่าน่าจะเป็นเอาจริงนะทั้งคลิปเนี่ยน่าจะมีประโยคนี้ประโยคเดียวที่ทำให้คนรู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูจะเอารองเท้าแตะเนี่ยไปถีบหน้ามึง คืออันนี้มันเป็นประโยคเดียวคือฆ่าตัวตายชัดๆอะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งคือส่วนตัวก็เห็นด้วยในบางส่วน คือแค่วิธีที่แม่งสื่อสารออกมาคือเหมือนฆ่าตัวเองแล้วก็มีเรื่องของกางเกงยีนขาดขาดส่วนตัวนี้คือเฉยๆมากนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวตามเทรนด์อยู่แล้ว เราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยวันไหนถ้าเราอยากแต่งแบบไหน เราก็จะใส่แบบนั้น สิ่งที่เขาพูดมา มันก็อาจจะใช่ว่าให้กางเกงยีนที่แม่งขาดเยอะๆเวอร์ๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มเอาไปแล้ว แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้แคร์ว่าเอ้ยเราซื้อมาเรายังไม่ค่อยได้ใส่ ถ้าเกิดมีวันที่เราอยากใส่เราก็คงใส่ มันก็แค่นั้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องอ๋อ อันนี้น่า จะมีคนพูดถึงเยอะเรื่องรองเท้าวิ่งเขาบอกว่ารองเท้าวิ่งเนี่ยก็ควรจะใส่กับชุดกีฬาชุดรองเท้าวิ่ง หรือพวกชุดที่มันดูเป็น athletic อย่างเช่น กางเกงวอร์มพวก sweatpants อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแนะนำอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือเข้าใจเหมือนกันว่าเขาต้องการสื่ออะไร อันนี้คือคิดเลยนะ เราไม่ต้องไปพูดถึง New Balance หรือพวกBoost หรือ พวก React หรือรองเท้าวิ่งหลาย ๆ รุ่นที่ตอนนี้คนมาใส่ด้วยความเป็นแฟชั่น นึกออกว่า Ultra Boost New Balance คือทุกรุ่นอ่ะคือเข้าใจแหละว่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันคือรองเท้าวิ่ง แต่คือคนไม่ได้ใส่ไปวิ่งแล้ว เดี๋ยวนี้คนใส่อะไรวิ่ง คนใส่ อ่ะอย่างเช่นรุ่นนี้โทษนะครับ พวก Zoom X หรือพวก Adizero ของ Adidas หรือรองเท้าวิ่งที่แบบวิ่งจ๋าๆ ซึ่งคิดว่าเขาเนี่ยต้องการสื่ออะไรพวกนี้ว่าเอ้ยรองเท้าวิ่งพวกนี้มันดูจริงๆมันดูมีความเป็นรองเท้ากีฬาค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางทีพอมาใส่กับเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ย เขาก็แค่บอกว่าเหมือนมัน น่าจะมีรองเท้าคู่ที่เหมาะกว่าเอางี้ดีกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกแหละคือเรื่อง วิธีการสื่อสาร แล้วก็ด้วยความที่ว่าเนื้อความของวิดีโอทั้งหมดเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการโดนส้นตีนนะครับ ก็เลยทำให้คนไม่ฟัง ในเรื่องของข้อความว่าเขาเนี่ยต้องการจะสื่ออะไร แต่ถามว่าใส่ได้ไหมเอาจริงมันก็ใส่ได้แหละ คือถ้าเราไม่ได้หมายที่จะ ถูกมองว่าเอ๊ะเราใส่กางเกงยีนกับเอ๊ะรองเท้ากีฬาอะไรเงี้ย ซึ่งในยุคนี้แล้วนะ คือก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเรามันเป็นเรื่องธรรมดาตั้งแต่คนเริ่มใส่ Adidas Ultra Boost ที่ตอนนั้นออกมาเนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งจ๋าๆเลยนะทำออกมาเพื่อเป็นรองเท้าวิ่งแต่คนก็เอามาใส่และคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าคู่นั้นแหละที่ทำให้คนเนี่ยหันมาใส่หรือหันมาหารองเท้า กีฬารองเท้าวิ่งที่ใส่สบายในทุกๆวัน แล้วก็ดูมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นเนี่ยบางครั้งมันก็รุนแรงไปหน่อยนะจนจากการที่ตอนแรกจะเป็นไวรัลดันกลับมากลายเป็นฆ่าตัวตายเฉยเลยเป็นตัวฆ่าตัวตายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ ก็น้องเขาก็ออกมาขอโทษแล้วยังไงเพื่อนๆก็ใจเย็นนะครับใจเย็นๆกัน แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคย sub ช่องนี้ก็กด sub ตอนนี้เลยนะครับ กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ทำคอนเทนต์มาเรื่อยนะครับรีวิวรองเท้าแต่งตัวนู่นนี่นั่น แล้วก็ยังไม่ลืมนะครับคอนเทนต์ที่เพื่อนๆขอมานะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์ได้สนุกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ